สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม BleachBraveSouls เช่นเคยนะครับในวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอย่างกินโจคุโกะนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เก่าแล้วนะครับเป็นตัวละคร ออกมาช่วง เกมเข้าสู่ปีที่2นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับในตัวละครกินโจเนี่ยเพราะว่า เมื่อก่อนตัวละครเนี่ยเขาจะออกตามเนื้อเรื่องนะครับว่า เนื้อเรื่องถึงตรงนี้ออกตัวอะไรบ้างอะไรพวกนี้ซึ่งกินโจเนี่ยก็เป็นช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่องแล้วเพราะว่าเป็นภาคฟูบิงนั่นเอง ก็กินโจตัวที่ผมจะรีวิวเนี่ย เขาจะมาในรูปแบบดาวแดงนะครับหรือเรียกว่าตัวละครเกิดใหม่นะครับตัวละครเกิดใหม่หรือตัวละครดาวแดงเนี่ย จะอัพไปถึงร่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อตัวละครตัวนั้นเป็นตัวละคร6ดาวที่เลเวลถึง200แล้วก็ปลดทุกอย่างครบแล้วนะครับจะเป็นถึงได้เลเวล200ก็จะสามารถ ขึ้นดาวแดงได้ซึ่งข้อดีของการขึ้นดาวแดงหรือเกิดใหม่เนี่ยคืออย่างแรกเลย ถ้าคุณทำเวล max นะครับเวลแค่150 max เนี่ยทุกอย่างปลดครบนะครับแค่เวล150เนี่ย จะได้ไปฟรีๆเลย75เพชรเหมือนเราได้เพชรใหม่จาก ดาว6ดาวนะก็ได้75เพชรเหมือนกัน ก็เป็นข้อดีนะครับซึ่งดาวแดงกับ ไอ้ดาวแดงหรือปลุกพลังเนี่ยไอ้เกิดใหม่เนี่ย จะทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นตัวละครเก่านะครับซึ่ง เป็นตัวละครเก่านะครับก็ตั้งแต่พวกกินโจลงไปนะครับน่าจะมีจนหมดเลยแล้วก็รู้สึกตัวล่าสุดจะเป็นพวกเทศกาลมั้งครับพวกเทศกาล ฮาโลวีนชุดเก่าเนี่ยที่จะเป็นโยโรอิจิซุยฟง อิโนอุเอะเนี่ย3ตัวเนี่ยจะปลดดาวแดงได้ตัวเป็นตัวล่าสุด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครดาวแดงเดี๋ยวเราเข้าเรื่องมาดูในเรื่องของค่าพลังกินโจกัน กินโจนะครับเป็นตัวละครสังกัดมนุษย์นะครับสังกัดเผ่ามนุษย์เป็นตัวละครสีส้มเป็นสาย SP หรือ Attack เป็นสายไฮบริดอ่ะเอาง่ายผมขอเรียกเป็นสายไฮบริดแล้วกันเพราะว่าเขาเล่นได้ทั้งสองสายนะไม่ว่าจะตีหรือ skill แต่ ability ของเขาจะอำนวยในเรื่องของ skill มากกว่า เขาเป็นผู้สังหารยมทูตด้วยนะครับเป็นผู้สังหารยมทูตแล้วก็คัมภีร์ตามที่บอกเลยว่า เอาเป็นบวก SP จะดีกว่าเพราะว่าเขา ability ของเขาเนี่ย มันดูอำนวยมากกว่านะครับกับเล่นในทาง skill นะ แล้วก็ลิงก์ของเขานะครับไอ้นี้คือลิงก์อันแรกที่ปลดมานะครับก็คือยังไม่ได้เป็นดาวแดงจะคือ เมื่อเฉียดตายนะครับจะบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 30% ทั้งหมดนี้รวม ทำไมตายตีปกติแล้วก็ skill คือรวมหมดในนี้เลยนะครับแล้วก็มี ลด cooldown 10% ได้มาจากการปลดดาวแดงนะครับจะสังเกตได้ว่าเขาจะมาเพิ่มในด้านของลด cooldown ให้แล้ว ต่อไปไปดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ผมใส่เป็นสาย SP ไปเลยนะครับผมจะไม่เล่นเป็นสายไฮบริดเพราะว่าผมจะเน้นใช้ skill เคลียร์ให้หมด wave ไวๆนะครับผมเลยจะเล่นเป็นสาย SP ไปเลย ลิงก์เนี่ยผมก็จัดเป็น ลด cooldown นะครับ 14% เป็นลด cooldown 14% ก็จะเคลียร์เร็ว นะครับก็จะเคลียร์เร็วมากซึ่ง เดี๋ยวผมลองเป็นแบบนี้แล้วกัน ผมจะลองเป็นเมื่อเฉียดตาย2อันดูนะว่าจะแรงขนาดไหน เพราะว่ามันบวกทุกอย่าง 30% นี่คือแรงครับแรง แรงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองดู ไม่ใช่สิ นี่ มาเดี๋ยวมาลองกันดู เพราะว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลอง ดึง ability ดึงลิงก์ของเขาออกมาใช้ให้หมดนะครับก็เดี๋ยวไปดู ability กัน ability ของเขามีเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกตินะครับก็คือโจมตีปกตินั่นแหละกดตัวเนี้ยเนี่ย ตีธรรมดากับความเสียหายจาก skill ความเสียหายถ้าไม่ตายบวก 40% แล้วก็ขอบเขตนะครับนี่ครับเพิ่มขอบเขตโจมตีปกตินะครับแล้วก็เพิ่มขอบเขต skill เพิ่ม hit skill ด้วยแล้วก็มีหลบเฉือนบวก1จะสังเกตได้ว่า ability ของเขาเนี่ย มันใช้กับสาย SP ได้ผมเลยจัด SP เป็นหลัก มาเดี๋ยวไปดูความแรงของเขากัน คลิปนี้ถ้าเกิดมีเสียงรถแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งน่าจะมีนะครับน่าจะเข้าไปแน่นอน ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย อาจจะเป็นเสียงรถใหญ่รถมอไซค์นะครับ ผมจะไม่เอาตัวละครเพื่อนไปนะครับกดผิด ไปลงน้ำหอม เมื่อก่อนเขาออกมาเนี่ยตัวละครตัวเนี้ย skill ดีเลยนะครับตัวเนี้ย skill ดีเลยแต่ว่า มันลิงก์ของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในยุคนั้นน่ะตัวเขาเป็นตัวละครที่ skill ดีมากเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนตัวละคร skill มันไม่ค่อยกว้างไม่ค่อยไกลแล้วก็บางตัวก็ skill ออกช้ามากด้วย ก็เดี๋ยวผมจะเฉียดตายนะครับ ยังไม่ถึง อ้าวโอเคต่ำกว่า 20% แล้วจะแรงขึ้นนะครับตัวนี้ skill 2กว้าง skill 3นี่ก็กว้างนะครับจะสังเกตได้ว่ามันเลย hitbox เมื่อกี้มันพุ่งถึงตรงนี้แต่ตัวละครที่อยู่ตรงเนี้ยโดนด้วย ก็คือ ท่าเขากว้างนะครับท่า3กว้างอยู่ ท่า1ปล่อยเลเซอร์ไปข้างหน้านะครับซึ่งโดนตรงปลายอ่ะ มันกว้างครับแต่ใกล้ๆอ่ะมันไม่กว้างคือมันเป็นมุมบีบนะครับมุมบีบตอนช่วงแรก ซึ่ง ถ้าอยู่ยิ่งไกลเนี่ยมันยิ่งไกลเอ้ยมันยิ่งกว้างครับ เมื่อกี้ปล่อยพลาดไป นี่ เห็นไหมครับว่าเฉยๆก็โดน ข้อดีของเมื่อเฉียดตายเนี่ยคือมันแรงก็จริงครับแต่เรามีสิทธิ์ตายได้ทุกเมื่อครับถ้าเราพลาดโดนตีเพราะว่าเราหลอดแดงกว่าเนี่ย มันโดนไปชุดเดียวน่าจะตายเลยเห็นไหมครับว่า skill หนึ่งนี้กว้างมากนะครับเอาจริงๆมันกว้างนะครับ ซึ่งต้องเป็นระยะปลายนะครับเพราะว่าช่วงใกล้ๆเนี่ยมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่ปลายเนี่ยเห็นไหมตัวละครตรงเนี้ย ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยยังโดนเลยทั้งที่แสงมันไม่ถึงนะแสงมันแค่ตรงนี้เอง ใช่ว่าถือว่าไกลเหมือนกัน กว้างกว้างไม่ใช่ไกลทั้งไกลทั้งกว้างเลย skill เขา ไม่ตาย เดี๋ยวผมจะให้เลือดต่ำก่อน ต้องให้เลือดเหลือ1ครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ยมันจะมีเก็บทำให้ตายแล้วก็จะมีเก็บเลือดในตัวด้วยเดี๋ยวดันเลือดเพิ่มขึ้นมาจะซวยเอา โอเค เดี๋ยวมาดูในด้านของถ้าไม่ตายกัน
行くぜ。月が
โคตรชอบเสียงเขาเลย อุ้ยตาย ผมน่าจะไม่รอด โอ้ยรอดเฉย นึกว่าตายนึกว่าโดนไม้ตายสวนเมื่อกี้ คือแบบ
その程度か。
ตัดฉากเป็นรูปยาจิรุใช้ไม้ตายนี่คือ ผมนึกว่าจะไม่รอดแล้วครับแบบโอ้โห RIP เลยเมื่อกี้รอดเฉย ไม่ถึงระยะเขาครับเมื่อกี้ ดีเหมือนกัน นึกว่าจะโชว์ตายออกแล้ว <laughs> โอเคครับประมาณนี้กินโจคุโกะก็ ใครมีนะครับแนะนำนะครับให้ปลดเป็นดาวแดงเพราะว่าเราจะได้เพชรเพิ่มด้วยและอีกอย่างใช้ได้จริงด้วยตัวละครตัวนี้คือ มันไม่ได้ถึงกับเก่งมากก็จริงแต่มันใช้ได้เลยซึ่งใครจะเปลี่ยน ไอ้นี้ก็ได้นะครับไอ้เนี่ยบวกเมื่อเฉียดตาย 30% เนี่ยที่ผมใส่เพราะว่าผมอยากให้ดูความแรงเฉยๆ เพราะว่าเขามีลิงก์ลด cooldown 10% ให้ผมด้วยไงก็รวมทั้งหมดเป็นเนี่ยบวกอีก14 14เนี่ยเป็น38เนี่ย ผมเลยมองว่ามันก็ ค่อนข้างโอเคละผมก็เลยใส่เป็นไอ้นี่แทน ใส่เป็น ตัวนี้แทน เพราะว่า ปกติเนี่ยบางตัวถ้าเกิดมันไม่ได้มากับลิงก์ลด cooldown เนี่ยมันจะเป็น12ใช่ไหม12บวก14 14มันก็36อันนี้มันได้เยอะกว่า ไม่ใช่36เลยมันเป็น40 40ก็อันนี้ลดไปหน่อยนึงก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็ลองเอาไปเล่นกันได้ครับยินโจตัวนี้เก่ง เก่งเลยใช้ได้มันไม่เก่งมากก็จริงแต่มันอยู่ในระดับเล่นได้ตัวนี้ใครมีก็ลองดูอีกอย่างมันได้เพชรด้วยซึ่ง ตัวละครตัวเก่าๆเนี่ยจะออกจากพวกตั๋วเก่าๆพวกตั๋วเงินพวกเนี้ยจะออกง่ายอยู่ถ้าใครได้มาไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่ามันได้ทำเพชรได้เยอะก็ประมาณนี้ครับสำหรับกินโจคุโกะสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ